ตอนนี้นะครับขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ต้นทาง สุไหงโกลกนะครับ ปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ล่าช้า 200 กว่านาทีนะครับ ปกติจะเข้าสถานีบ้านโป่งในเวลา 8:40 น.แต่วันนี้เข้าสถานีบ้านโป่งในเวลา 13:08 น.นะครับ เนื่องจากขบวนรถเร็วที่ 171 กับขบวนด่วนที่ 86 เบียดกันนะครับ ที่สถานีเขาไกรลาศนะครับ ทำให้สายใต้ทุกขบวนล่าช้านะครับ วันนี้ทำขบวนโดยนะครับ GEA นะครับ 4530 นะครับ เราจะเห็นย่านสถานีบ้านโป่งนะครับกำลัง วางรางใหม่นะครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับกำลังจะเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่นะครับ ฝ่ายวางรางรถไฟนะครับ ตอนนี้บ้านโป่งนะครับ เหลือแค่ทางเดียวนะครับ ถูกรื้อออกไปหมดนะครับ เพื่อบดอัดใหม่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะมาลงรางหลีกนะครับสำหรับ สถานีบ้านโป่งแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับกำลัง เคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับ วันนี้ล่าช้า 200 กว่านาทีนะครับ ปกติจะต้องเข้าสถานีบ้านโป่งในเวลา 8:40 น.นะครับ แต่วันนี้เข้าบ้านโป่งในเวลา 13:08 น.นะครับ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะครับ ขบวนรถด่วนที่ 86 นะครับ เบียดกับขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ที่ สถานีเขาไกรลาศนะครับ ทำให้ขบวนทุกขบวนล่าช้านะครับ ไปแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่172นะครับผ่านบ้านโป่งไปแล้วนะครับ กำลังผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับช่องหน่อมไหนชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ